อันนี้ออดปู ออดปู
มะขามน้อย
ปิดเอาทำไมปิดเมื่อกี้
นี่คือมะขามน้อย
งมเข้าไปเด้อบ่อุ้มขึ้นรถเด้อ สกปรกแค่นั้นออดปู เรียกของเขาคือเลี้ยงหมูน้อย เรียกของเขาคือเลี้ยงหมูน้อย
หมดถึงว่าสิ
ได้ขายเลยได้ละตัวหนึ่ง
โอ้
บ่ขึ้นแต่เฮือนมันหน่อย
ขึ้นเต็มเลย
ได้ขายละตัวหนึ่ง
ก็สปาดปวดลงให้นั่น
โอ้
ค่อยว่าสิปวด
บ่ได้จ้องแต่เฮือน
นึกว่าเอาไว้ให้มดสัญจร
โนโนผู้ใดสิกล้า
สงสารมดจังเลยมันไม่มีที่สัญจรแล้ว
เอาออกมดมันหืน
เอ้ยหุ่นกำมือ
ชอบแต่ว่าหักจำเป็นเพราะว่า กูมาออกมันออก กูลูกขี้ดินกูลูกขี้ดินดำๆนั่น
เนี่ยกินเนี่ยซึ่งเนี่ย
มีดดิ มีดสองคม
หมูยองกิน
ตอนมึงก็บอกมีดมา
เขาโคบ่มี
นี่ ข้าวคั่วกับมีดข้าวคั่วกับมีดลูกไป ไปเอา
ในหมากลำไยตัวนี้
เบิ่งเด้อหมูน่ะ ว่าสิกินเมียง
มีดกับข้าวคั่วเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวบอล
ว่าสิเมื่อแล้วเห็นแต่เขาสวยอยู่นั่นมาทานไปก่อนกันนะวะ
เอา
สิมา ว้าย
เบิ่งเอาเด้อ
อันนี้ชื่อว่าจั่งใดนี่
ลิลลี่
เอ้าลิลลี่บ่นี่
เออ เราลูกซีโตอย่าไปแกล้งนะคะ
ลิลลี่ ลิลลี่ ลิลลี่หวงลูกไหมลิลลี่
แต่ตั้ง
ลิลลี่หวงลูกไหม
อยู่มันไล่ไม่มี
กินเบียร์ซะหน่อยแหละ
อันนี้คือลูกลิลลี่นะครับ 4 ตัว มีตัวลายลายด้วย
เจ้าของ
ยังหานมไม่เจอเลยนะ
เอาหน้ามา ไปให้
กินข้าวเหรอ
ไอ้เบอร์ให้
ไปหนาปานตุ้มเลย
ตอบตัวไหนคะ
มีกบเกิด
พ่อหมู
เปียว กี่หูเปียวมัน หูเปียวมัน
สายโตมันมีวะ
หูเปียวมันมีคนมาเอา
นั่นนี่ออกมาแล้วออกมาแล้วนั่นนั่นนั่น
ล็อกไว้แล้ว
อีหลีกันอีหลี
เย้ไม่ต้องขุดเมื่อยตอนนี้โอ้ดีดีดี
ปุ๊บปุ๊บเอ้ย
เอา
มันกัดมือ มันกัดมือ
<laughs>
เอาได้จักตัวแล้ว
คุบเอาเมีย กูเจ็บมือล่ะ ตัดมือ
คือว่าเอาใส่ขวด
เอาไปให้น้ำตะเลย เอาขวดหนึ่ง เอาขวดหนึ่งใส่ขี้โป้มหนึ่ง
เออเอาขวดหนึ่งใส่กี่ปม นั่นเองออกมาแล้วออกมาแล้ว
เอาบีบอีกบีบอีก
เห็นหัวมันแล้วน่ะ
บีบอีกบีบอีกมันบ่มีน้ำ ตังมา โป่งสิเฮ็ดแม่งเฮ็ดหยังเนี่ย
โอ้โห
พูดมาแม่
กระโดดออกมาเลย
เอาหาขวดมาใส่ขี้โป้มเอาขวดตัวนี้
ได้หลายอยู่บ่ หากะเฮ็ดบ่หรือว่าเฮ็ดแตลอดละ
เอาก็เฮ็ดเอ้า จับไว้ เบิดหลังมาห้ามห้ามหยาดโอ้เฮ็ดมือ หาอีก
นี่คือวิถีของเด็กๆนะครับในการหาจิโป้ม โดยที่ไม่ต้อง ขุดให้เมื่อย <laughs> เอาน้ำเทลงไป เอาน้ำเทลงไปแล้วก็ ไล่มันออกมา อ๋อตรงนี้มันมีเพลงถอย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 เดี๋ยวเจอลิขสิทธิ์ ลืมไป